สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 พฤษภาคม คุณได้ 7 ถ้วย ส่วนเขาได้ 4 ถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่วุ่นวายนิดนึงนะคะ มีหลายอย่างต้องทำนะคะ จะเป็นเรื่องของงาน เรื่องภาระอะไรต่างๆ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์นี่ก็อาจจะยังมีเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้สับสนนะคะ บางประเด็นนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบ ถ้ายังไม่แน่ใจไม่ต้องรีบตัดสินใจ แฟนคุณ4ถ้วยกลับหัว ช่วงนี้ไม่มีเวลาเหมือนกันค่ะ น่าจะงานเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในมูดที่แบบอยากจะโรแมนติกนะคะ หรือว่าใช้เวลาร่วมกับคนรัก ก็อย่างไรก็ตามนะคะ มันมีพลังงาน unlikely แล้วก็ chemistry วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ chemistry ก็หมายถึงว่าลึกๆแล้วคุณสองคนยังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่นะ ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลในระยะยาว คนโสดสนิทนะคะ พักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนค่ะ พลังงานไม่ดีนะคะ วันนี้น่าจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานเยอะ แล้วก็คนที่จะเข้ามาก็พลังงานไม่ดีนะคะ